มงคลชัยชนะนะครับ กับอาจารย์เทพประทาน ซึ่งคนนี้เป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์รักที่สุดสนับสนุน ซึ่งตอนนี้เขา ดำริกับอาจารย์อย่างเต็มที่เลยว่าจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้ได้ ฉะนั้นเราจึง คอยจะช่วยเหลือใครก็ได้ที่เขามีจิตศรัทธาตรงนี้ให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากความทุกข์ เมื่อเขารอดพ้นหนึ่งเขาโชคดีเขาร่ำรวยเขาไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาก็มาช่วย สถานปฏิบัติธรรมก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นตอนนี้เร่งช่วยกันเต็มที่ นะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่การทำพิธี เริ่ม นะครับ สายสิญจน์เอาสายสิญจน์ลงมาคล้องศีรษะสายสิญจน์ลงมาคล้องศีรษะเลย เดี๋ยวต้องทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายก่อนครับโทษที จะข้ามขั้นตอนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายซะก่อน นะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยว นอนซะก่อน มานอนตรงนี้เลยมานอนตรงนี้เลย